เอายาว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  ฮึบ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  สอยสอยแล้วพี่น้องฟังสอยสอยสอยแล้วพี่น้องซ้ำสอยสาวซ้ำน้อยพอจักหลอยวันแม่นโชว์ พอเปิดขี้โพโอ้โห
โอ้โห น้องชมพู่
ว้า <laughs> เฮ้ยอย่ายาวไปอาจารย์ยาวไป ยวกยวกยวก อุ้ยมือกวางไหม กวางกับคนซ้ำกันเลยวะ ผู้ใดเอาน้องหมูแดงมาตีกวางเนี่ย เอาหมอลำยาวไป หมอแคนโดยอาจารย์แม็กกี้ เอาของไม่จะหยุดไหมล่ะ ตึงโป๊ะตึงตึงปนกบปนกบปนกุ้มปนกุ้งปนกุ้งปนกบ
ใส่หอมน้ำหน่อยเด้อ
เออ เออ โอ้ยพี่น้องเอ้ยสุขอยู่เมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝน สุขอยู่เมืองคนกินเหล้าแล้วกะฟ้อนหน้าห้านหมอลำเพชรลำเพลิน เติมเติมเติม เต้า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 เอาขึ้นบนจะแหลมแต่เต้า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  พอแหลมเข้ามาสิ เออเปลี่ยนขี้ละบาดเนี่ย เปลี่ยนขี้แล้วเปลี่ยนขี้แล้ว ลา ตา ลาลาลาอ้าวลา ลาลา โอ้ยมือกวางเฮึบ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  เฮึบเฮึบเฮึบ เฮึบเฮึบ เฮึบเฮึบเฮึบ มารับยังคือเสียงคอยแต่ว่า โอ้ มาเด้อนางเอกหมอลำมาเด้อ เฮึบ เฮึบ มาแล้วนางเอกมาแล้ว เฮึบมามาฟอดงามแต่น้องมิว มาลูกมิวมา เฮึบเฮึบเตอ เต้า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 
อาสาอสทุกท่านตำรวจทหารให้ฮักกันเต็มที่จงสามัคคีให้ดีเด้อจงเป็นคนไทยให้เต็มร้อยเต็มร้อยเต็มร้อยให้เต็มร้อย
นางเอกมาแล้วนางเอกมาแล้ว
นางเอกหน่อยเราเรียกน้องมิวมาแล้วนะครับ อาตุรุนน้ำส้มให้น้องมิวได้อาจารย์แม็กกี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์เมื่อกี้ต่อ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 
เอามือกวางเมื่อยหรือเปล่า
เอาเมื่อไหร่วะสิแม่เอาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเอาต่อต่อต่อ
ไอ้ต้องเป็น
ต่อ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 นางเอกมาแล้ว
นางรำมานางรำมาแล้ว
เนี่ยนางเอกข่อยมาแล้วบัดเนี่ย เนี่ย ฮึบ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 พูดอ่ะ
ดูไม่รู้เป็นไง
ฮึบ ฮึบฮึบ
ใจของพี่ได้มาชอบแต่เมื่อก่อน แรงไม่ค่อยอยากมอง แรงไม่ค่อยอยากมอง
ตึงปู ตึงตึงตึงปูตึงตึงตึงปู
ที่เราจะมาซื้อกับแผ่น ที่เราจะมาซื้อกับแผ่นเอ้ยนี่จะแม่นถือกอกถือใจ อยู่ไม่ได้
ห่วยมันตีเป็นบ่กวาง เขาปะเนี่ย เขานางเอกเขาปะเนี่ย เนี่ย
ไม่ดอกเธออยากสู้ อายมักแต่เขาอยากเบาให้เห็นกันเลยอยากเบาให้เห็นกันเลยว่าอายนี่เอ้ยมักแต่แม่ห้าง บ่โสดดอกนาง
เฮ้ย เนี่ยเนี่ยโอ้ยโอ้ยเปลี่ยนอีกแล้วเอาตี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 แล้วนางเอกเขาล่างฟอนอยู่ ค่อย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 
เขาจะมองแล้วว่าน้องไป มาชื่นชม
เฮ้ยอาฟอนนี่ละฟอน
แม่สำเชยไอ้นี่อยากมองอยากเป็นเจ้าของหัวใจห่างหัวใจห่าง
ลูกสาวคอยมาฟ้อนอ่อนเนี่ย
น้องมิว
ฟ้อนงามฟ้อนหวานให้ น้องมิวเพชรลำเพลิน
นางเอกหน่อยครับพี่น้องครับ ลงวาดก่อนนางเอกหน่อย
ปาดหมอลำขอเข่าหมอลำขอน้ำขอสู้แนวตัวนี้สวดสวดสวด เอาไปยังตัวบัดนี่เทียบแค้นสิบัดนี่ โอ้เทียบแค้นนะ นางเอกคอยไปแล้วเทียบแค้นต่อละบัด เฮึบเฮึบเติมเติมเต้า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 ยาวแล้วแม่กี้ยาวแล้ว เต้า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  ไล่ไหนเด้ไล่ไหน ไล่หน่อยไล่หน่อย เฮ้บเบ้อ เต้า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 ผู้ใดสิลำนั่นนี่
ผู้ใด
แน่ผู้ใดสิลำผู้ใดสิลำ
เอาไล่หน่อย
เออคุยกันก่อนผู้ใดสิลำเอา อาจารย์เมื่อกี้ลำเอา
เออเอาล้ำแบบไหน
เออ มาอีหลามาเออมาฟังลำเด้อบัดนี้ลูกสาวข่อย สวัสดีค่ะคนสวย มาฟังลำน้ำกันมาในลูกมา
สาวมาอีกแล้ว
ไปลูกสาวลามาสองคนล่ะ
เดี๋ยวสิมาเป็น
เป็นหางเครื่อง
เป็นนางรำ
เป็นนางลำ อาจารย์แม็กกี้เป็นคนลำโตเป็นคนเป่าแค้น น้องเนเน่เนิร์ดเป็นคนฟ้อน ว่างั้นน้องหมิวฟ้อนไปแล้ว เนี่ยสู้เขาเวลาสู้เขา
เอาทางยาวอาจารย์เอาไล่หน่อยทางยาวกันนะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเนาะ นางล่ำข่อยล่ำเก้อเลยบัดเนี่ย เออ เออ เออ
เอาเด้อมื้อนี้ละพอ
เออ เป่าเองลอกเองรถจัน จันเป่าเองลอกเองรถมันยากบักตัวมันยากไร
มันได้แกะอยู่
นี่ไล่หน่อยนี่
เออไล่น้อยเนี่ย
เออไล่หน่อยใส่แหลม
น่ะโอ้ยนางล่ำข่อยเลยเก้อเลยบัดนี้เอ้าต่อ เติมเต้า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 
ว่าไอ้ตัวว่าสวัสดีพ่อแบ๊ก
มามาฟอนเกี่ยวกันจังหวัดดู
เฮ้ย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 จ้า
เอาหันนี้สากอนมาลง
เออ
ลงก่อนหลังนี่ผู้ฟังมันเยิน
เออ
ไปหน้าก่อนมาต่อ
เออ
ไปหน้าก่อนมาต่อเอาลันน้อหันนี้หันนี้ละ เดินเดินจมเดินเดินเดินจมเจอจมรมแท็กซี่เจ้าเก่า
เฮิบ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  นี่แน่นี่แน่นี่แน่
ส่งรถเข้าอู่เรียบร้อยนี่แน่อีน้อยมานั่งฟังลำแท็กซี่แท็กซี่มาแล้ว
เออเอาเกี่ยวกันอยู่นี่ละไปซ้อมกันเด้อบัดนี้เด้อ ได้เวลาซ้อมแล้วพี่น้องเอาให้เปิ้นล่ำกันอยู่นี่ละน้องเหมียวกำลังไลฟ์สดอยู่ พี่น้องเอ๋ยม่วนซื่นโฮเซลกันนะครับสวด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 ขอบคุณครับ ไปสอบล่ำก่อนบัดนี้
ได้กินข้าวเลือด